ดูพี่โอ้โหพี่จะนอนแล้วพี่จะนอนโอ้โห พี่จะนอนแล้ว แม่เอาอีพูดอีพ่องไปไกลๆหนูลงไม่ดีแม่อีพูดอีพ่องมันมันเยอะเราที่นอนนะแม่เห็นปะ อ่ะแมงมุมแล้วแมงมุมไปเยี่ยวเราที่นอนทำไมอะลูกฮะอีนุ่ยฉี่เราที่นอนทำไมฉี่เราที่นอนทำไม อ้าว ก็แม่ให้ปล่อยไปฉี่นอกไปฉี่เราที่นอนทำไมอะเนี่ยฮะ ช้ำรั้วหรือไง อ้าวเร็วกัน มาลุกมา เออ ลุกมาดีๆอ่าฉี่รถแล้วเลยพี่เสียเขานอนเนี่ยพี่เสียเขานอนอยากนอนนะแม่วันนี้ลมไม่ค่อยดีนะแม่แม่อย่ามายุ่งกับหนูนะหนูง่วงนอนเลยนะเนี่ยโอ้โหเขาซอกด้านจังเลยอ่ะทาทาครีมก่อนไหมทาครีมหน่อยไหม แม่ทาครีมฮะทาวาสลีนฮะ เออทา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  อีบุยพ่องไปให้ไกลกับทาครีมกันมึงไปให้ไกลเลยมึงอย่ามายุ่งกูนะแม่รักกูคนเดียวนะ พี่ที่ลูกเป็นลูกเป็นพี่ลูกเป็นพี่นะลูกเป็นพี่หนูไม่หือน้องนะครับ อืมแม่หนูอยากเป็นลูกคนเล็กนะแม่ครับ แม่ครับหนูอยากเป็นลูกคนเล็กดูมันแม่น่ะมันเข้ามานอนทำไมเนี่ยเดี๋ยวมาเยี่ยวรถจะตีมึงให้เนี่ย ถ้าเยี่ยวรถกูตีมึงตายเลยนะมึง มาอีนุมานี่ไปเยี่ยวรถไม่ได้ มาเดี๋ยวมาแม่มามา มาเดี๋ยวพี่ก็จะนอน ชอบเยี่ยวรถ เหม็นยังก็หมาเน่าโอ้โห ตัวเองหรือเปล่าที่เหม็นอย่างหมาเน่าออกไปเลยปะ แม่ดูมันยังจะนอนอีกอะอ่าน่ากลัวน่ากลัว <laughs> อย่านะน้อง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  ดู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 อ่ะเออนอนตรงนี้ก็ได้นอนริมริมหน่อยเออนอนริมริมหน่อยริมริมเออนอนค่อยๆค่อยๆกลัวกลัวโอ้ยกลัว น้องกลัวน้องซ่านะลูกน้องกลัว อืมต้องแกล้งกลัวหรอกเพราะเพิก เดี๋ยวมันก็ไม่กลัวว้า อุ้ยปะเลาะค่ะแม่คุณอุ้ยปะเลาะค่ะเดี๋ยวข้างับหัวหรอกลูกอ๋อหนูทำอุ้ยลาบแล้วลาบอุ้ยลาบลาบอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย น้องรับแล้วน้องรับไอ้หนูนอนนะไอ้หนูนอนเลยน้องรับ น้องรับแล้วเดี๋ยวทาครีมกันอีกข้างหนึ่ง เออรับรับอุ้ยตายแล้วแม่ขุนง่วง นอนดีๆนะมึงอย่ามายุ่งกูนะ โอ้ยตายแล้วพอแม่ขุน ง่วงจ้าลาบ อือหือ ลาบจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่ลาบเล่นๆ อือหือแม่คุณ เล่นอยู่ โอ้ยตายแล้วแล้วยิงเงี้ยนุ่มไม่หลักน้องได้ไงลูกก็ลาบกันทั้งพี่ทั้งน้องโอ้ยตาย ลาบจริงๆอันนี้โอ้ลาบ เออทั้งแม่คุณมาใจเขานอนอยากนอนที่นอนแบบนี้ลูกเด้อเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จัดให้ลูกเดี๋ยวแม่จัดให้โอ้ยลาบ ตายแล้วลาบอะไรขนาดนี้ลูก ลาบท้าหนีเลยแมงมุมอือหือ